สวัสดีค่ะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนค่ะ สืบเนื่องจากคาบที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนจำได้ไหมคะ สี่ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง ตั้งคำถาม สอง เสาะหาข้อมูล สาม เรื่องราวที่ค้นพบ สี่ การนำเสนอข้อมูลค่ะ หลักฐานแหล่งข้อมูลการสืบค้นประวัติของโรงเรียนเนี่ยมาจากที่ไหนบ้างนะคะ เว็บไซต์ของโรงเรียน ครูประจำชั้น ป้ายประวัติของโรงเรียน ห้องสมุดของโรงเรียน ศิษย์เก่าของโรงเรียน ผู้คนเก่าแก่ของชุมชน ทะเบียนนักเรียน หนังสือทำเนียบรุ่น เหล่านี้ถือเป็นแหล่งข้อมูลของโรงเรียนนะคะ ที่เราเข้าไปสืบค้นได้ เว็บไซต์เนี่ยเป็นข้อมูลที่ให้ความสะดวกในปัจจุบันที่คนนิยมจะเข้าไปดูข้อมูลกันนะคะ ครูประจำชั้นสามารถสอบถามได้ ป้ายประวัติของโรงเรียนห้องสมุดอย่างเงี้ยเราเข้าไปอ่านเราเข้าไปสังเกตศิษย์เก่าเนี่ยนะคะ เราถามเราถามได้ ผู้คนเก่าแก่ของชุมชน ทะเบียนนักเรียนเนี่ยทำให้เราทราบจำนวนนักเรียนค่ะ เป็นสถิติจำนวนนักเรียน หนังสือทำเนียบรุ่นเนี่ยนะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการจบว่ามีกี่คน เช่นมสามรุ่นนี้จบไปกี่คน มีใครบ้างมหกรุ่นนี้จบไปกี่คน มีชื่ออะไรบ้าง มีที่อยู่ มีภาพนะคะ เป็นข้อมูลของแต่ละรุ่นที่จบไป เหล่านี้ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่เราใช้สืบค้นประวัติของโรงเรียนค่ะ ทีนี้คุณครูอยากจะทราบลำดับเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน คุณครูก็เข้าไปเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ แล้วคุณครูก็นำเสนอเป็นข้อมูลแบบเส้นเวลา เหตุการณ์สำคัญอันแรกนะคะ ที่คือ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โรงเรียนมาลัยเปิดทำการสอน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะ โรงเรียนมาลัยได้ขอทุนโรงเรียนดีจากกระทรวงศึกษาธิการ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้รับเงินอุดหนุนจากกระทรวงศึกษาธิการ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า ได้รับการรับรองวิทยาฐานะและเปิดทำการสอน ปหนึ่ง ถึง มสาม หนึ่ง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้เปิดทำการสอนแผนกอนุบาล พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ก่อสร้างอาคารเซนต์แมรี่ซึ่งเป็นอาคารเรียน ห้า ชั้น พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ก่อสร้างอาคารปิติมหาการุณซึ่งเป็นอาคารเรียน หก ชั้น พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้เปิดทำการสอน มสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ก่อสร้างตึกอนุบาล อันนี้เป็นลำดับเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน แต่ถามว่ามันมีมากกว่านี้ไหม มากเลยค่ะ เพราะโรงเรียนของเราปัจจุบันก่อตั้งมาได้ แปดสิบสี่ ปีแล้ว จึงทำให้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมากมาย แต่ครูจินดานำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ที่ครูนำเสนอแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการนำเสนอแบบเส้นเวลาค่ะนักเรียน มีเวลาระบุเห็นไหมคะ เรียงลำดับเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหลังเห็นไหมคะ เหตุการณ์แรกก็คือเปิดทำการสอนใช่ไหมคะ เหตุการณ์สุดท้ายของครูจินดาคือได้ก่อสร้างตึกอนุบาลขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลแบบเส้นเวลา หลังจากที่ครูได้เข้าไปสืบค้นประวัติของเรียนจากเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนว่างนักเรียนให้เข้าไปเว็บไซต์ของเรียนนะคะ ให้ไปศึกษาประวัติของโรงเรียนมาลัยว่ามีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูจินดาขอจบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ